สวัสดีครับ ผมนายยุทธนา รพิพันธ์ รองปลัด รักษาราชการแทนปลัด ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนกแก้ว สำหรับพื้นที่บ้านหนองขบ หมู่ที่ห้า ตำบลหนองนกแก้ว มีประชากรทั้งสิ้น เก้าร้อยสามสิบสอง คน จำนวน สองร้อยหกสิบสี่ ครัวเรือน มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสี่ ไร่ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำเกษตรกรรม สำหรับสระเก็บน้ำบ้านหนองบางช้างแห่งนี้ สามารถเก็บกักน้ำได้ สามหมื่นสี่พัน ลูกบาศก์เมตร องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้วได้ดำเนินการก่อสร้างระบบผลิตประปาให้กับชาวบ้านในพื้นที่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ จากระยะเวลาที่ผ่านมา ระบบการจ่ายน้ำเริ่มไม่เพียงพอต่อจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น และระบบจ่ายน้ำประปาเริ่มชำรุดทรุดโทรม ประกอบกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนกแก้ว มีงบประมาณไม่เพียงพอในการปรับปรุงระบบผลิตประปา จึงจำเป็นต้องขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ในการสร้างระบบผลิตประปาป๊อกแทงไซส์ L ในพื้นที่บ้านหนองขบหมู่ที่ห้า เพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ให้มีน้ำประปาที่มีความสะอาดได้มาตรฐาน ใช้ในการอุปโภคบริโภคได้เพียงพอต่อความจำเป็น ขอบคุณครับ